ป้าของผู้เฒ่าน่ากินอันนี้เนาะ
มันข่อยได้แสบไปจ้อย
ย่องตัวเอง
แสบแล้วของข่อยของข่อยของเจ้า
ว่ามันหยอกจางๆเป็นจังได
ของผู้เฒ่าตำใส่กระปุน
ให้บ่ของเอา
บ่ใส่บ่ว่ากระปุนนี่กระปุน
โอ้ยมันเนื้อโคกเลย
เอาอีกลูก
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC สุขุมทุกคนเด้อ วันนี้เฮามาเฮือนกำไอ้วัดเนาะปีเนาะ
แม่น้องพี่น้องสบายดีเด้อ
เฮาสิมาตำ เฮาสิมาตำ
หมักหุ่ง
บักหุ่งนี่ มาตำบักหุ่งให้คนเข้ามาเด่นเฮือนกำเนาะ
แม่
ตำ ตำให้เขากินเนาะ
สวัสดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เฮาก็กินคือกันนั่นแหละ
ตามกินนำกัน
หน่วยบักใหญ่เนาะ
แม่เนยใหญ่อันดีนะบอบเนาะ
อืม
ป้ามีดช่วงสีขาวเนาะบอบ
เขาอยู่เนาะ
ขาวได้
นี่จักโมงนะวะได้บ่ว่า9 โมง
ตอนนี้เป็นเวลา8:17 น.
8:17นึง
สองทุ่ม 17 นาที
ก็ตำเลยเนาะอยากเขาอยาก
ตามกินเนาะพ่อแม่พี่น้องสิตำได้อยู่บ่หรือว่าจั่งใด
ได้เติมเด้เด็กน้อยแฮงได้โอ้ บัดตำแล้วมันก็เบิดเองมันจะมันไปใส่
ตำ
ขอแต่ตำแซ่บ
อ๋อ เดี๋ยวเราซอยบักหุ่งก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีดก็คมเป็นคมเนาะเนาะเขาขนาด
อืม
บักหุ่งหน่วยบักใหญ่ๆนึง
หน่วยเท่าไหร่นี่
จักหน่วยจักพันเนาะ
คันพอเฮาซื้อเป็น10ก็บ่จัก
อย่าหน่วยหนึ่ง5,000 10,000บ่ได้หน่วยใหญ่
อืม
ปานนั้น หน่วยละ10 ถึง 20 บาท <laughs> สิประมาณ
ผู้ใหญ่เขาซื้อหั่นเขาซื้อเป็นบ่ อันนี้
เป็นหยังก็อิหยังก็
ผู้ใหญ่ไปเซ่เพิ่นซื้อเป็นเขาเนี่ยยามเราไปซื้อ เออเด็กน้อยเขาก็ว่าเอาเพิ่นแพง
<laughs> ถ้าเด็กน้อยไปซื้อขายราคาแพงถ้าผู้ใหญ่ซื้อขายราคาถูก
อืม
วุย
เอาอันนี้นะ
แม่นบ่
เราจะใส่ได้หลายสวย
ฮะ
มาว่าจะซักลายบ่ะ
ตำเผ็ดๆบ่
เล็กหน่อยเฮ้ย
จักหมาก
เด็กหน่อยไม่ได้หลาย
แล้วก็ตอนนี้เราสิตำเนาะใส่ได้หลายโดดเด่นเนาะบักหุ่งมันหลาย
อายุข่อยเด้อ
ต้องว่า
อันนี้จะจักปี
อายุจะเท่าไหร่
ปะ <laughs> บ่แม่นดอก
<laughs> นี่ใส่จักหมากว่า
หกหมาก หกไปดิ
อย่าตาเพชรได้ผู้เฒ่าเพิ่นก็กินน้ำเฮ้ยเห็นบ่
เจ็ด
ได้หลายโดดนะเบิ่งแน่
คืนเฮ้ย
แปด
ที่บักหุ่งมันหลาย
เก้า
เมื่อคืนนี่เจ็ดหมามาตืมอีกมา
บ่
บ่เพชรมันคืนนี่เนาะ
ตืมอีก 30
บ่เผ็ดเมื่อคืนนี่ซื่อๆนึง
ซื่อๆหนึ่ง
ดูซื่อได้ผู้เฒ่าเพิ่นกินผู้เฒ่าเพิ่น
แซ่บอยู่มันหาบ่เผ็ด
11 มา
กิน
จะตำสองโคก
11 หน่วย
ตำให้ผู้เฒ่าเพิ่น
สบายดีพี่น้อง
ไผสิตำให้ผู้เฒ่าไปตำให้แต่วัยรุ่นเด้อเด้อ
<laughs> ตำให้แต่วัยรุ่นบ่ว่า
เอ้ยแต่วัยบ่ เออได้เลย
ตำไม่ดุโตเผ็ดมันโตเผ็ดเอาหันดุ
นะวัยรุ่นมาแต่
เออ
ตำสองโคกก่อน
ตำสองโคกเนาะ
ตำสองโคกติ
ใช่เลยครกหนึ่ง
วัยรุ่น
ตำทั้งโคกมันบ่อยากแซ่บก็ตำ
ตำสองโคก
โคกให้ผู้เฒ่าหันตัวโคกน้อยๆก็พอเลย
โคกเดียวไปนี่
เรื่องเด็กหน่อยผู้ใหญ่เลยหันเนาะ
นะ
อืม
อยากกันชวนเชียนชวนเชียนแต่หันเนาะ
รอเด็กน้อยมันก็หลายๆ
คนซอยบักหุ่งของเฮาเนาะพี่น้องดีครับนะบ่
มา
ไอ้จ้อย
บ๊อบตำแข่งกับกูไผสิแซ่บ
เออนะ
ตำผู้เฒ่าก็ตำไม่รู้
เดี๋ยวจ้าจะสิตามขึ้นเอาพกเลยป่ะคะ
ตำให้ผู้เฒ่าเด้แข่งกับอีบ๊อบกับไผสิแซ่บ
อ๋อ สบายดี
สบายดีพ่อพี่น้อง ว่าได้เนมนาเจ้าของในกล่องแก แต่ละเทื่อบ่เห็นนะก็สิว่า
ใช่มาซื้อบ่มา
ตำจะตำให้ผู้เฒ่าก็เด็กหน่อยเด้อ
เออเนี่ยพ่อสามี
อีจิวก็มาบ่
ตำให้เล็กหน่อยกับผู้เฒ่าอัน
ตอนนี้โคกไฟนี่ว่าโคกไวรุ่นมาตอนนี้
อืมโคกไปรุ่นเซ็ง
โคกไวรุ่นเซ็ง
มึงตำทั้งโคกเลยบ่หั่นบ่หรือสิโคกเดียว
เออ
ตอนนี้ได้กระจาย
นี่สติตำให้ผู้เฒ่าอัน
เด้ของกระจอย
ตอนนี้ตามให้ผู้เฒ่าเนาะไฟได้สิตามแสบสองคน มาแข่งฝีมือกัน
ไม่คือที่
ไม่กูสิเลย
นิว
นิว
นิวนิว
สวัสดีพี่น้องได้ลูก
ว้า
เอา นอน
มาแต่โดนเพิ่งเป็นได้แต่อย่างแต่เห็นเนาะคนงาม
เอาบ๊อบ
เออคนงามมาผีเด้อ
เออมาพี่
ถ่ายคลิปกูท่านหอดใส่เลย
เราเห็นอันนี้ไหม
กูได้มึงเอาครับ
ผู้ว่าอยู่หันดี
นี่บักพริกเนาะ
ใส่กระปุกเป็นนัวนี่
บ่มีจะใส่ยังไงแหละ
ใช่แต่น้ำตาลเดี๋ยวนี้
เมียนว่ากระปุกเป็นนัวนี่
ใส่แต่น้ำตาล
โอ้คือมันหลายคน
พี่ปิดพุ่งไปนู่น
ตอนนี้ก็คือว่าคนเต็ม
มึงจะมือเซฟเนาะ
ขี้ไฟเนาะ
โอ้ภาพบรรยากาศมันฮะได้อินบริเวณเด้
เต็ม
เอาไหม สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อ่า
เอาทำงานนะครับทำงาน อย่าอู้งานนะครับ มาสั่ง ไปเพื่อไหนไปจูหนักมัน
ใส่ยังเนี่ยโด
เอานั่นแหละ
ใส่ดำมี
ใส่ปลาแดก
มันงาน
ใส่ปลาแดก
แต่ละมื้อค่ะมีแต่นอนก่อนบ่ได้เฮ็ดแต่แบบว่า
มี อ่ะก็มาใส่ไปแดก
ย่างแหละ
บรรยากาศเนี่ย
ปรุง
ย่างแหละ
ฮะ
แต่ละมื้อรับประมาณ
อ้าวมันติดปาก
บ่ใส่ปลาแดกปรุงเด้อ
บ่
ใส่ปนกันที่บ๊อบ
บ่แซ่บนะ
ใส่ปนกันปนกันก็ได้
ใส่ปนกันให้ผมขึ้นยังใส่ปนกันนะ
มามา จอยสุดไปสุดมา
แล้วปรุงเองนะบ่
เอาของเจ้าคนนี้คอยสิสูตรเอง
บอกว่าแต่การแล้วปรุงเองนะบ่
ปลาแดกย่างตัวนี้บ่ ปลาแดกไอเพชรอ่าฮะ
เดี๋ยวว่าแล้วปรุงเองบ่
ใส่ผักเทียมบอก
ไอ้มาเฟีย
ใส่โดเป็นนัวสิเบิ่งบ่บีใส่เป็นนัวเป็นนัววันนี้
ใช่ได้เนี่ยได้มันครกใหญ่
อ่าหนึ่ง
ใส่ไปหันไปย่างมันยังนุ่ม
เอา
พอแล้วบ่
สอง
เออดื่มไปไม่มากกินกินครก
มื้อหน้าเขาบ่กินน้ำเจ้าหรอก
อันนี้บ่ได้ กินน้ำเอ๋ยจอยนี่แล้วใส่เป็นนัวบ่ได้
มีไส้เด่นนะ
มักเด่นบ่มักเด่น
บ่ได้แล้วเนาะ
กินหน่อยกินร้ายดูมันหน่อยเขาก็กินน้ำเจ้าหรอกคุ้ง
มันหน้ามึงปาดนะบ่
ได้แล้ว
ชนะ เมื่อคืนนี้ขอยาแห้งเขาก็ล้มกิน
ใส่มักเล่นลงไปเลย
คือว่าบ่กินเขาบ่ให้กินบ่
กินอะไรอยู่
กินไหนอยู่ขันพระใบก็ดี
แต่กินได้
ขันข้าวรามใบก็ดีพก
ตำบักหุ่งนี่นะ
กินกับว่าต้องปากว่าต้องตีน
โอ้
คอยดำได้
ลำได้
บ่ต้องปากต้องตีงนะสิได้กิน
บ่ดำ ตอนนี้โคกของผู้เฒ่าวะนี่ก็จะ
ขอบคุณค่ะ
โคกของผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง
บ่ขันกินบ่มีคนเบาเงาแค่แหนมกินแล้วมันมีคนเบาแต่มันอยากอันนี้โดนนอกเลยจ่อย
จังว่าอีหยัง เอาเขาไปกินอยู่ข้างหน้า
คบผู้เฒ่ากับวัยรุ่นต่างกันบ่อนใดฮึ
นี่ อ่าฮะ
เออโคกผู้เฒ่าก็ไปรุ่นต่างกันหม้องไหน
ยัง หมองมันเฟสหมองพริกหน่อยพริกลาย
เอ้าก็ต่างกันแหละ
ยังไงจ่อย
ยังก็
ของผู้เฒ่ามันสิน้อยเอาพริกค่ะ
อ่า
กระปุดนั่นเด้นะ
เอาบ่เผ็ดปานใดเนาะผู้เฒ่าเรา
ของผู้เฒ่าเฮ็ดบ่เผ็ดแต่ของใบนู่นรุ่นกับใบกลางหั่นแล้วแต่เขาตัวน่ะ
แม่นของผู้เฒ่าบ่เผ็ด เผ็ด
รสจัดเหรอ
ล่างหรือว่าพักอีกสั่ง
เออพักอันนะฮะพักสลัดนะตุ๊
ใส่กระตาดด้วยวะ
เศษบักฮุ่งกับแครอทเนาะให้พี่น้องปนกัน
ฮะ
ใส่กระตาดด้วยวะ
พักคนบ่
บอก
บ่ใส่จาน ยายคือเมื่อคืนนี่ใส่จานจานจานได้จานพักหันใส่เออพักหันใส่นั่นแหละ
สีมือว่าบีบบ่มีผิดพลาดบ่
พักหันยายใส่หันใส่หัน
แม่น
มีผิดพลาดซีบนะบ่ฮะ
อืม
เป็นจะได้รสชาติ
แบบแล้ว บ่พอน้ำตาล
บ่พอน้ำตาล
เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน
นิด แม่นของหมักเนี่ย นะ ใส่เด้อใส่เด้อ
ใส่ได้วันนี้
อืม
บ่ใส่ว่าข้าวปุ้น
เดี๋ยวว่าบ่
เอายุบใส่โดนนะผู้เฒ่าจำมันเดือตัวนั้นจำมันเดือโขก
ใส่ลายเนาะ ตำเลย บ่ใส่ว่าข้าวปุ้นนี่ข้าวปุ้น
โอ้ยมันเนื้อโคกเลย
เอาอีกโลด
กินกับ
เบิ่งแต่คนตำเนาะ เรื่องตำคงไว้ใจบ่บีเนาะพี่น้อง
โอ้ย แม่นเนาะแม่นอยากใส่บ่
แม่น ว่าอยากใส่ เบิ่งแต่สีสันหน้าตา
ใส่อีกบ่
ตอนนี้โคกของผู้เฒ่าว่านี่ก็จอย
อืม
ตอนนี้ของผู้เฒ่าเนาะ ไว้ใจครูจอยเนาะโคกของผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าบ่ให้เพิ่นกินเผ็ดแต่เพิ่นสิบ่กินหมด
พ่อบ่ทำนี่พ่อหมูสาวค่ะ
เอาไปอีกโลด
เดี๋ยวก็ได้
ผู้เฒ่าน้ำจานกับพ่อเลย
บ่ อืม ปลาเตื้อเอียง
ใส่คือใส่ลายเถอะดิ
ใส่เอียง
ใส่บ่ฮู้
บ่นัวดอกคันเราใส่เป็นนัวซำนั้น
ยังใส่เป็นนัวอีกบ่นี่
เอาหยอก
ว่าอย่าใส่ก็ได้
ข่อยก็มักบ่
เอา
ข่อยก็มัก
ใส่ก็ได้ข่อยก็มัก
สีมันสิแซ่บอยู่บ่เด้บ่อยากอยู่ซื่อๆบ่ซื่อเข้ม
ซีเป็นจะได้เฮยซีคือบ่อยากอันนั้น
มันผสมเนาะ
บ่เป็นซอยยาวซอยสันที่แบบซอยมันขึ้น
เป็นจังไง
ขาดยัง
แซ่บอยู่ได้ล่ะ
อืม
ถ้าก็เสียดังแต่บัดนี้จ้อย
ขาดยังกับปรุง
เออได้
ใส่บักนาวบ่
ขาดยังกับเติมได้เด้อ
รสชาติมันได้อยู่แต่ว่ามันบ่ถึงเครื่องมันเนาะ
บ่เป็นด่างหนักหนึ่งท้องหนัก
อือแต่มันเป็นจังได
บักหุ่งมันได้
แต่ว่าก็แซ่บมันนะ
เออ
ใส่กระตาได้เนาะ
แซ่บกะตำ
ยายคือบ่เคยเลยนะ
ใส่อีหยังนี่
ตอนนี้เป็นผักเกษตรเนาะพ่อพี่น้อง
ใส่ด้วยกระตาด้วยพักเลยนะ
เออให้ไปแดกอยู่บ่เป็นจังได
ชุดสาบ
ปลาของผู้เฒ่าน่ากินอันนี้เนาะ
มันข่อยได้แสบไปจ้อย
ย่องตัวเอง
แต่ละของ
ว่ามันจะจางเป็นจังได
ของแต่ละของเจ้า
ของผู้เฒ่าตำใส่กระปุก
ให้บ่ของเฮานี่
ก็นี่ได้ใส่แต่กับ
ใส่บ่กระปุ่นของเฮานี่
บ่ใส่ระบบใส่มันสิเป็นได้ต่าง
ยังกี่จางอ่ะเบิ่งซีแม่เขาสั่ง
บ่ใส่
มุ้ย
บ่ซีแล้วสิบอกว่าใส่หรือบ่ใส่
บ่ใส่บ่
บ่ใส่หรอกบ่ใส่หรอก
เพราะว่าใส่ มันยังสิเป็นได้ต่าง
อืม หมดมันไปจ้ะบ่รู้อ่ะบอก
มันบ่นัวมันบ่สมมันจังเป็นจังได
ใส่เลย
โอ้ยสีมือว่าบีคือสิผิดพลาดเนาะว่า
บ่เฮาตำ
กดดันกดดัน
กดดันกดดัน
เฮาตำได้นะ
กูตำมือเดียวยังไข่เพื่อเดี๋ยว เพื่อจะฮุบใส่นะ
ตักเลยดิ
ตักเลยก็ได้นะ
อืมบ่รู้อ่ะนะเอาไม่
ถ้าบ่ตีดอก
เอายังได้ใส่นะ
เอาเป็นว่า
ปูเป็นนวดก็ใส่จนมันสิเบิดแล้วนี่
ใส่เป็นนัวอีกวะนี่เอากินน้ำกันหลายคน
ปลาแดกขนาดลง
พ่อว่าทำนี่
ก็
ก็แดกบ่ เออ
เอาไปแดกอีก
ปลาแดกปรุงค่ะเอาปลาแดกปรุงหันลงหน่อยหนึ่ง
แดกเออ
บางหน้าบีบลงสิ
ใส่อีกก็ได้ นิดนึง
ซีมเนี่ยบ่มี
มันบ่เค็มดอกปลาแดกค่ะ
อืม
ปลาแดกปรุงมันยังหอม
ยังนัวเนาะ
จางเลยให้มาเอาปุ้นใส่จางมามีหูพอดีเนาะ
จานแก้วต้องเหมือน
พี่ไปหาดอกทามกับอาจารย์ได้แสบ
พ่อระบ๊อบบัด
เอา
ตักเลยโดด
ตักเลยดู เออเดี๋ยว
จัก
สิ
อย่าซี
ชิมไปชิมมา
พ่อระบ๊อบ
พอแต่ว่า
ไปแล้ว
ตักมาตักเลย
ตัก
จัดจานเนาะคุณพี่น้อง
เอาจารย์ตัก
เอาจักจาน
โอ้ย
โอ้ยลืมกวาดลงเลย
ของเด็กน้อยอันนึง
ผักมีผักเกษตรแต่ก็ผักสลัดเนาะ แต่ว่าคนมากินผักเกษตรได้แต่
ใส่ได้เสียบได้
พ่อบ่ตักใส่
ก็แหละ
เอาลอกอันเอาออกแล้วก็เอาใหม่เออให้มันเรียงกันเลย แล้วพอมันซื้อ
มาเด้อผู้สาวเขาหน่อย
เป็นบรรยากาศเพื่อนกรรมเนาะพี่น้อง เพื่อนกรรมของเอ๋ยว่าน
โอ้ทำไมมาดื่มเอา
กำลังกินตำมะฮุ่ง
ข่อยโซ
คนร้ายเติบเนาะ
มา
กินตำมะฮุ่ง
เมนูเมนูอะไรเนี่ย
จะมา
เซฟเซฟฮะถามหาเซฟ
เดเซฟ
นี่ว่าเซฟอ๋อซีมก่อน
เซฟ
ชิมก่อน
ชิมชิมมือเซฟก่อนนะ
แซ่บบ่ได้ไหม
ค่ะ เอาคือแต่ว่า
ลูกโม่
ยกโบ
ไพ่ต่ำ
ไป
ปลาเบื่อเนาะ
บ๊อบบี้เพิ่นตำ
แซ่บอยู่บ่
ออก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 
ก็กินอยู่นะ
ไปจะได้รัน
เสียมารยาท
แซ่บแซ่บ ใส่ได้
ให้ก็มีไม่ติดปาก
เออไอ้ดอนมาองค์หาจนกูมึง จะเห็ดอีหยังเนาะกับบักสุก
มันก็บ่อยากเลย
ไอ้ดอนแซ่บบ่ใครก็ไม่ติดปากซึ่งเรื่องเติบ
เออมาพี่มาพี่มาหาสแตนพี่บุญศรี เบิร์ดเดบอสูสมาส่งของ
เพื่อนกรรมเนาะบ้านปีใหม่ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเวลามีเพื่อนกรรมก็สิมีคนหลายแล้วก็คนมาเล่นไพ่เนาะเต็มไปเบิด
นะ เป็นโควิดมัน อย่างงูเป็นโควิดนะมา
อาจสิบ่ค่อยแจ้งก็ต้องขออภัยเด้อพ่อพี่น้อง
เออมาท่านตำหมักหุ่ง จะหน่อยสิมากินตำหมักหุ่ง
ทางนี้เป็นตำบักหุ่งของที่บ่เผ็ดเนาะไว้สำหรับให้ผู้เฒ่ากิน
น้ำเมือกผู ใช้ตัวใดตัวบ่เผ็ด
คนที่บ่มักเผ็ดเนาะ
โอเคถึงมีกระปุ่น
บ่เผ็ด
เขาปัจจุบัน
คนหลาย อาจสิมีวงเล่นไพ่แหน่เด้อพ่อพี่น้องเพราะเป็นเพื่อนกรรมเป็นปกติเนาะที่เล่นไพ่
เกิดว่าป้อลงเรียกสิทั่วสิคู่ข่อยบ่จักว่านี่
จากนั้นยิงแขวเบิ่งโจ ยิงแขว
เออยิงแถวเอ้า
ยิงแขว แขวทั้งเทิงบ่มี
ยังเขามาเด้อ เพื่อนบักน้อย
ใส่มายุบมายุบอยู่
โอ้
ออกตีผู้สาวคืนกันออกตี
แซ่บบ่ดู
อ่ะ
เอิ้นพ่อพี่น้องในที่ดู
มาเลยพ่อแม่พี่น้อง
อ่า
มาเด้อมาเด้อ สวย
อิหยัง
จะกินเด้อว่าเจ้า
ขอบ่ทันได้กิน
ขอมาสิ
เอาเลย
เบิดก่อนนะมันแสบกูนะ
บ่
อืม
เขาที่สันเนาะ
กินแน่มีโต๊ะเพื่อนนี่เมื่อจะนอน กินเย็นแล้วอ่ะตามผม
แล้วตอนนี้จนเบิดเนาะพี่น้องเบิ่งนะ
นะครับ
เบิดแต่บ่ว่า
สีมือว่าปีแซ่บกว่าหมู่
ปลาซีมือบ๊อบบี้เนาะพ่อพี่น้อง
แม่น
เกียบ นี่ก็เกียด
สีมือ
เกียดคือกันเนาะพ่อพี่น้อง
เออน้องแค่คล้องช่างบอก
ถึกใจอยู่ดอกใส่เป็นงอดลายขนาดนี้เนาะบ่เบิดบ่เหลือ
แซ่บบักได้เนาะ
แซ่บโยกอะจอย
แซ่บ
แซ่บของเจ้าของอีโดของไผแซ่บกว่ากันนะจอย
แต่มันซอง
แซ่บเบอร์สอง
แล้วไปท้อง
แซ่บเบอร์สองนี่กินจนเบิดเนาะพ่อพี่น้อง
แต่เพิ่นน่ะ
บรรยากาศเนาะคนหลายเติบเด้อ แล้วก็เฮาสิปิดคลิปแล้วเนาะพ่อพี่น้อง
เอาเลยไปคลิปเลยเนาะนึง
สำหรับบ๊อบ
สำหรับคลิปนี้ก็เนาะ เอาตามมาคุ้งให้อันน่ะประชาชนอยู่บ้าน
ประชาชนอยู่บ้าน
ประชาชน
แขก
แขก ที่มางานเฮือนกรรม
ประชาชน
แล้วก็สิมาบอกอันนั้นเนาะ
อำลาพาจาก
ว่าถ้ามีคนติดโควิด
ท้ายสายคนใดติดโควิด
โอ้แม่นได้คนที่
บ่หยอกซื่อๆบ่ได้ติดเนาะพ่อพี่น้อง
มาหยอก
บ่หยอกบ่หยอกซื่อๆเนาะพ่อพี่น้อง
แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ๊อบบี้แหน่เด้อ บาย
ฝากเป็นกำลังใจบ๊อบบี้แหน่เด้อพ่อพี่น้อง